โอ้ยคือเท่ซะเนาะนี่เนาะ
เท่ซะเนาะ
โอ้คืออยู่ด้วยมานี่ใส่รองเท้าคนละสีด้วย
แล้วเท้าสีเสือก็เสือกับด้านนี่มันนี่ไหม <laughs> ยอมเลย เอาอันนี้ต้น กำลังรู้นะครับว่าช้างกินเนี่ย ต้นกกต้นไหลเลย สวัสดีครับพบกับเราช่องอะไร For Thailand Elephant Thailand วันนี้พามาดูพี่แซมสันครับ อันนี้อะไรนี่ นี่นักเบตอง ดูนักเบตองซะก่อน ถ้าใครไปดูคลิปเนี่ยจะรู้ว่า เจ้าตัวนี้เป็นนักเบตองแบบไหนครับ เป็นนักเบตองโยนหินที่แม่นที่สุดในโลก เขาชื่อว่าบุญครอง บุญครองสุดหล่อ เอาไปใช้มากครับนี่
ยางออกกำลังกาย
ไปออกกำลังกายเนี่ย
สวัสดีสวยๆ สูงสวัสดี ครับเร็ว เรื่อง ครับเร็ว
<laughs> บุญครอง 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 โอ้ง่าเหลี่ยมปิดเลย
เออไปงานเพชรเนาะ
จริงแทบจะขีดินง่ายเหลี่ยมปิดเลย นี่ตัวโตกับตัวเล็ก เจอกัน หูแซมสันเท่มาก นี่ เอ้า พี่น้องเอ้ย รองเท้าคนละสี วันนี้รองเท้าคนละสีครับ แล้วดูเสื้อ เสื้อก็ผิดด้านอีกครับพี่น้อง รูปเป็นไรวันนี้ นี่ มาแล้ว มาแล้ว ของแถมมาแล้ว เจอจนได้ครับ
โอ้ยคือเท่ซะเนาะนี่เนาะ
เท่ซะเนาะ
โอ้คืออยู่ด้วยมานี่ใส่รองเท้าคนละสีด้วย
แล้วเท้าสีเสือก็เสือกับด้านนี่มันนี่ไหม <laughs> ยอมเลย
เปลี่ยนกับขาดแล้วบ่
ไปอ่ะ ไม่ได้ถ่ายแซมสันบ่อย ไปดูตูดแซมสันไปแล้วกัน ไม่หล่อเหมือนเดิมนะครับผอม เดี๋ยวต่อไปสร้างคอกเจ้าบัวบาน ใกล้ๆพี่แซมสันเนี่ยก็ถ่ายลงเรื่อยๆเพราะว่าอยู่คนละที่กัน อยู่คนละที่เนี่ยก็ทำให้การถ่ายเนี่ยมันยากขึ้น วันหนึ่งเราวิ่งถ่ายเจ้าดาว เจ้าเลิฟ อุ้มบุญ ครับ บุญเหลือบุญหลาย สั่งตาแดงสั่งพม่านะ เดี๋ยวผมต้องเดินในไวครับ ชึบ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  ไปอาบน้ำ ตัวน้อยก็ดม ตัวนี้ช้าง หลังโก่งหรือว่าหัวเขาตกๆไงไม่รู้ ไม่เหมือนทองใบนะ หางนี่สวยมาก หางเขาเมื่อ ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะโอ้ยาวมากนะครับเส้นใหญ่ยาว <laughs> อย่างคนมันมีแห้ง ต้องเอา เกี่ยวไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นตก หายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คนไม่ชำนาญเนี่ยตกไปเนี่ยช้างทำลายได้เลยนะ ไอ้เล็กมือนี้มาแต่ใด
ฮะ
ไปงานใช้มือนี้
เฮอยู่เราตะเบนใช่ ขวัญไป
ไอ้ขวัญไป
แล้ว
แต่ก่อนเนี่ยแซมสันผูกตรงนู้นนะครับเห็นไหม
13เด้อมาไทย
รถปิกอัพรถ
มันจังให้
หกล้อ อยู่ใส่นะ
อยู่ไอ้ สวนสัตว์นั่นแหละ
13
สามมันจังให้ดิ
13
ต่างหลายตัว
มันถือมือใดนะ วันจันทร์บ่11 12เอ้าถือวันจันทร์ดูนี่ วันจันทร์ข้าราชการต้องไปโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวรูปโลไปย่างน้ำเขาน้ำ
เนี่ย <laughs> เอารูปหล่อแต่งตัวไปเดินครับ แซมซั่นนี่หล่อสุดละในบรรดาช้าง รองอย่างทองใบแค่งาท่านเอง ช้างที่ว่าผมว่าสวยก็จะมีทองใบ ครับ มีเจ้าป๋อง แล้วก็แซมซั่น แซมซั่นกับเอกสิทธิ์นะครับ เจ้าของเจ้าป๋องเนี่ยมีช้างตัวหนึ่งชื่อเอกสิทธิ์เหมือนกับแซมซั่นเลย งาโอ้โหงามุดดินนะสวยมากงาเขา แต่ว่าหัก แล้วก็ตัดแล้ว แซมซั่น เดินออก บรรยากาศดีครับ ลายล้อมไปด้วยช้างตัวเมีย เจ้าพงพัด แล้วก็ช้างตัว เมียที่หางไม่ยอมขายสักที ตอนนี้ครับ หางตัวนั้นสวยมากครับเจ้าของเขา ไม่ขายนะครับ มาแล้ว เอาง่า
รถที่ก็มารถโตดิ
แม่น
อ๋อแต่รถไหน มาเดี๋ยวเราทำเป็นใช่ มันไป
ช่วงนี้แห่ดู
พ่อเลยครับไปตับเขาอยู่
แล้วเขา <laughs>
นี่ถ้ามีคนติดต่อนี่
ตัวไหนตัวนี้นะ ใครอยากให้แซมซั่นไปแห่งานนะครับติดต่อมาได้นะครับ ช่วงนี้แซมซั่นไม่มีงาน
ที่ส่งเงินมาให้ใส่เด้อมีเงินค่าเก่าล่ะ
<laughs> ไปครับ แซมซั่นเนี่ยถ้าแห่งานเนี่ย จะเดินอยู่หลังหนุ่มเสก จะเดินอยู่หลังทองใบนะครับเพราะว่าเป็นช้างที่ ตัวสีดำ มีเอกลักษณ์ อันนั้นแม่นกแก้วเห็นไหมครับ เป็นเสื้อคนเสื้อสีชมพูนะเป็นเจ้าของเลี้ยงนกแก้ว เสื้อสีขาวนั้นเป็นลูกสะใภ้ ป่วยข้างเอาไว้ ก็ความสูงก็สมส่วนดีนะ ไม่สูงไม่เตี้ยเกินไป ถ้าสูงมากก็จะเดินโยกเยกนะครับเหมือนจะฟุก บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวไปหาเจ้าบัวบานก่อน ดูช้างสามเชือกนี้ไปก่อน ก่อนจบคลิป ผมชอบช้างสามเชือกนี้เพราะว่าอะไรครับ อ้วน อ้วนทั้งสามเลย เอาอันนี้ต้น กำลังรู้นะครับว่าช้างกินเนี่ย ต้นกกต้นไหลเลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่า เป็นต้นกกหรือต้นไหล เพิ่งรู้ว่าช้างกินครับ สุดท้ายนี้ก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง Elephant Thailand นะครับ ถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ แหวนหางช้างของขลังจากช้างครับผม อ้วน อ้วนอ้วน น่าจะเป็นช้างป่านะครับ ก็ดูจาก ขาแล้ว ถูกจับมาตั้งแต่เด็ก ช้างบ้านเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ คือช้างบ้านที่ ถูกฝึก เอา โซ่น่ะผูกกับขาไว้ขาหลัง แล้วก็ทำการฝึก ถ้าตัวไหนดื้อๆนะครับ ฝึกให้เขา อยู่มีระเบียบวินัย จะเป็นรอยแบบนั้นเหมือนกัน ครับเหมือนเจ้าแซมสัน เขาก็มีรอย โซ่ผูกนะครับ ฝึกเขาเพราะว่าเขามีคดี